อ่าครับพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันครับวันนี้ก็มี แจ่วกะปิ ทอดเนื้อแหละทอดไข่ใส่หมูแดงครับ หรือทอดไข่ใส่กระทะอันนั้น อามาครับกินข้าวนำกันวันนี้เป็นแบบข้าวเจ้าไทยๆ เปลี่ยนนะ กินแต่ข้าวเหนียวหลาย ดังยังแหมบอยู่ อ่ะผักก็อืม อืมเหรอ อืม กินกิน นี่นะบักหัวเขียวเนี่ย ยำใส่กันทีเดียวจ้ะ <laughs> ยำมันหลบพี่น้องไปบอกมันกวนเนาะ ฝนกับบ่ตกมาให้เนี่ย น้ำสะ บกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำสะบกแล้ว อืม สมกับหิวบ่ ก็กินน้อยแท้ อันพวกมาขายของน่ะฝากถึงนะเด้อ ถ้ารับเป็นเพื่อนรับแอดแล้ว พี่คะต้องการเพิ่มขนาดไหม จากสี่สิบห้าเป็นห้าสิบหกคุณนะ บ่ต้องมาบอกบ่ต้องมาขายให้ดอก แต่จำเนี่ยยังเอาไม้ค้ำเหี่ยวอยู่ <laughs> ยังงึดหลาย มาดูถูกเฮาคักเนาะเพิ่มขนาดปานเห็นเคยเห็นของเฮา เนื้อหยังมาขังกับแข็งแหน่เด้อ <laughs> เว้าแล้วเงินเนาะ <coughs> มาดูถูกเฮาน้อยเนาะ หนูได้จั่งใดมาเฮาน้อย <laughs> บ่มามวนไปเด้อพี่น้อง จั่งใดก็แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเด้อครับเด้อเลือกตั้งสภาเทศบาลเด้อครับเด้อ ก็กูหากาเบอร์หยังก็แล้วแต่แล้วแต่มัก เดี๋ยวคนดีเขาจะพากันแล้วกันครับ คนที่เขาบริหารบ้านเมือง เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พอหอมปากหอมคอมาพ้อกัน ครับสวัสดี